จะได้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ได้ครับ
ค่ะ รับชมความสามารถของน้องๆ ชั้นอนุบาล 3/1 ค่ะ
3/1 นะครับ ห้องคุณครูยูฮันนะห์และคุณครูอัสมาครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, distinguished ladies and gentlemen. I would like to extend our warm welcome to you all participants Thammanusorn Foundation School. My name is Pimlapat Shekham. It's my delight to be MC for tonight. Let's enjoy the show together tonight for kindergarten 3/1. Memorizing the Quran Surah Al-Lail and movement and get some activity for Anashid Ahad and Allah know. Cheer to us too. Thank you for coming today and have a safe journey home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أنا اسمي زهان منو. اليوم من واجبي أن أكون مقدما للبرامج باللغة العربية. أنا أرحب بكم من أصدقائي وأساتذتي وضيوف الكرام جميعا إلى الاحتفال รวมน้ำใจสู่โรงเรียนมูลนิธิธรรมานุสรณ์ ومشاهدة عروض طلاب الروضة للصف الثالث على واحد من حفظ القرآن سورة الليل وأنشطة الحكام من أنشطة من أحد والله في هذا الليل. يمكنك أن تكون مشاهدنا. شكرا لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Vela Lamani. Saya sebagai pengacara majelis pada malam ini. Selamat datang para tetamu yang dihormati sekalian ke majlis งานรวมน้ำใจสู่โรงเรียนมูลนิธิธรรมานุสรณ์ Malam yang mulia ini sila menonton persembahan kami daripada pelajar prasekolah tingkatan 3 dalam acara Surah Al-Lail dan aktiviti bergerak ikut irama Anasyid Ahad dan Allah Nur. Berilah sokongan kepada kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงวัทิวา บินฮัสซัน วันนี้หนูได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร ขอต้อนรับเพื่อนๆ และคุณครูและผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานรวมน้ำใจสู่โรงเรียนมูลนิธิธรรมานุสรณ์ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของนักเรียนอนุบาล 3/1 ในค่ำคืนนี้ก็คือการท่องจำซูเราะห์อัลไลล์ และกิจกรรมเคลื่อนไหวพร้อมกับอานาชีด อาฮัด และอัลลอฮ์โด เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อินชาอัลลอฮ์ อ่ะ ซาฮันบอกเชิญ ขอเชิญพูดฟังพูดสุนทรพจน์ของอภิชาติสหมาน
ต่อไปขอเชิญพบกับการพูดสุนทรพจน์ของเด็กชายอภิชาติสหมานได้แล้วครับ
อภิชาติมา อ่ะ ยืนข้างหน้าเลย ตรงสีส้มเลย เริ่มเลยลูก
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสันติ ความจำเริญ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประสบแก่พวกเราและทุกท่านโดยทั่วกัน ผมเด็กชายอภิชาติ สหมาน ชั้นอนุบาล 3/1 โรงเรียนมูลนิธิธรรมานุสรณ์ ชุมชนราษฎร์พัฒนา ค่ำคืนนี้ผมจะมานำเสนอสุนทรพจน์ หัวข้อเรื่องการยึดมั่นในอัลลอฮ์องค์เดียว ทุกท่านครับ คุณลักษณะหนึ่งของผู้ศรัทธาที่จะต้องอยู่ในหัวใจ นั่นก็คือเราต้องยึดมั่นว่าอัลลอฮ์ทรงมีหนึ่งเดียว และในใจของเราจะต้องไม่มีสิ่งใดมาเทียบเทียมกับพระองค์ เราต้องยึดมั่นว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีขึ้นมาจากพระองค์ ทุกสิ่งที่ถูกสร้างนั้น เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้มันมีขึ้นมา จากนั้นก็มลายหายไปไม่จีรัง ซึ่งนั่นเป็นการแสดงถึงเอกภาพในการมีอย่างแท้จริง ยังคงมีสิ่งเดียวที่ยังคงมีตลอดไป นั่นก็คือการมีอยู่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอิคลาสอายะห์ที่1มีใจความว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพระองค์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ สิ่งสำคัญจะเพิ่มพูนอีหม่านของพวกเราเหล่าผู้ศรัทธาคือเราต้องพิจารณาถึงสิ่งที่ถูกสร้างแม้ว่าจะอยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินแม้ว่าจะเป็นการสลับสับเปลี่ยนของกลางวันและกลางคืน ทุกท่านครับเราและท่านจะพบว่าสิ่งดังกล่าวนี้คือเครื่องหมายที่บ่งชี้ถึงพระองค์อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวว่าพระองค์เป็นผู้สร้างผู้บริหารจัดการและทรงให้สรรพสิ่งดำรงอยู่ในทุกเสี้ยววินาทีและนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีพระองค์เดียวบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับ
ดูอาที่หนึ่งได้แล้วครับ
สุนทรพจน์นะครับตั้งแต่อนุบาล 3นะครับ
ขอเชิญดูอาที่หนึ่งได้แล้วครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ว่าม้าน้อย3/1จะมาแสดงความสามารถท่องจำบทอ่านในชีวิตประจำวันพร้อมความหมายและบทกลอนได้เลยครับ ตัวที่หนึ่งตัวเพิ่มความรู้ ร็อบบี้ซิดานีอินมานวะลาซุฮานีฟามา
ความหมายว่า โอ้พระผู้อธิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วย
ดูอาเพิ่มพูนความรู้พวกเราไปโรงเรียนหัดอ่านเขียนแสนขยันอัลกุรอานอ่านทุกวันดูอานั้นจำได้ไวต่อไปขอเชิญผู้กัดดูอาที่สองได้แล้วครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับตะกี้ ไม่มีอะไรนะผมก็ตกใจ นึกว่าใครเป็นอะไรนะ ดีใจนะครับดีใจปลื้มปริ่ม
อัสสลามุอะลัยกุม ให้เราเร็วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เอาเร็ว งั้นเพื่อนพูดไม่ได้เร็วๆอัสสลามุอะลัยกุม อ่ะพูดสิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์หนึ่งสองสามพูด เร็วเพื่อนพูดไม่ได้เร็วๆจะได้กลับบ้านเร็วๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เอาเร็วๆอัสสลามุอะลัยกุมหนึ่งสองสาม เร็วหนูทำได้เร็ว
อ่ะคุณครูยูเอาไมค์ไปช่วยน้องหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะดูอันที่สองเลยเอาเร็วๆตัวที่สองเอา ตัวที่สอง ไม่ลอยป่ะ มีเสียง อ่ะให้สลาม อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
พูดถึงดุอาที่สอง เอาพูดถึงดุอาที่สองเร็ว ดุอาให้พ่อดุอาอะไรนะ อ่ะหนูพูดเลยพูดเลยหนูพูดเลยดุอาที่สอง
ดุอาที่สองดุอาให้พ่อแม่
พูดเลย
ร็อบบิกฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอ
หมายความว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดอภัยโทษให้แก่ฉัน และบิดามารดาของฉัน และโปรดให้ความเมตตาให้ท่านทั้งสอง เหมือนที่ท่านทั้งสองได้เอ็นดูเลี้ยงฉันมาตั้งแต่วัยเด็ก
บทกลอนเรื่องพ่อแม่ทุกครั้งหลังละหมาดไม่เคยขาดเวลาใด ดูอาอย่างตั้งใจให้พ่อแม่ที่รักเอ่ย ต่อไปขอเชิญพบกับดูอาที่สามได้แล้วครับ
นาดินเก่งมากค่ะ ให้ป้า ให้ป้า คนแรกค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาที่สามดุอาก่อนออกจากบ้าน
บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮิลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิ
ความหมายว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ฉันขอมอบหมายต่ออัลลอฮ์ว่าไม่มีพลังและอำนาจใดๆนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น
บทกลอนเรื่องการออกจากบ้าน แต่ก่อนออกจากบ้านทุกคนอ่านดูอานี้ แน่แท้เป็นสิ่งดีพวกเรานี้ไม่รอเรา ต่อไปขอเชิญพบกับดูอาที่สี่ได้แล้วครับ
ซอฟง่วงเหมือนครูเลยลูกครูก็ง่วงเหมือนกันตอนเนี้ย ครูความรู้สึกเดียวกับอินซอฟเลยตอนเนี้ย
ใครให้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดุอาที่สี่ดุอายามเช้าและในยามเย็น
หนึ่งสองสาม
ลาฮิลลาซีลายะดุลลุ ลิชัยอุนฟินอัดดิวะมาฟิสสมาอิวัสซามีอุนอาลีม ความหมายว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีสิ่งใดในชั้นฟ้าและแผ่นดินจะทำอันตรายใดๆในขณะที่มีการกล่าวนามของพระองค์อยู่และพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ บทกลอนดุอายามเช้าและยามเย็น พระองค์ทรงบริหารทั้งยามเช้าและยามเย็นทุกสิ่งนั้นล้วนเป็นไปตามคำบัญชาเอ่ยต่อไปขอเชิญพบกับดุอาที่ห้าได้แล้วครับ
ไม่ใช่เนี่ยไม่ต้องเข้าโรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนซ้ายมือโต๊ะเหมือนเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดูอาที่ห้าดูอาก่อนนอน บิสมิกุมลอฮุมมะอามุตุวะอายะ ความหมายว่าด้วยพระนามของพระองค์โอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงให้ฉันตายและให้ฉันมีชีวิตอยู่ บทกลอนเรื่องดูอาก่อนนอนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ดาวมากมายเหลือคณาดวงจันทร์อยู่บนฟ้าส่องแสงมาพาง่วงนอนต่อไปขอเชิญพบกับดูอาที่6ได้แล้วค่ะ
เก่งมากสวยมากค่ะ FC เยอะเหลือเกิน หน้ามาเยอะ อ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดูอาที่หกดูอาตื่นนอน อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอายานาบะดะมาอามาตนาวะลัยฮินุชู ความหมายว่าการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ชีวิตแก่เราหลังจากที่เราได้ตายไปแล้วชั่วคราวและเราต้องกลับไปหาพระองค์
บทกลอนและตื่นนอน เช้าแล้วแสงสดชื่นเมื่อเราตื่นต้องขอพร ดูอาตอนตื่นนอนและในตอนทุกครั้งค่ะ ต่อไปขอเชิญ รับกับดูอาที่เจ็ดได้เลยค่ะ
สิริยาดั้งหนูพุ่งมากเลยลูก
อิสริยาหนูรับน้ำขิงมาหน่อยไหมลูก เสียงแหบมากเลยลูก
ดั้งโด่งมากเลยวันนี้
เป็นดูอาที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดูอาที่ 7ดูอาก่อนขึ้นยานพาหนะ ซุบฮานัลลซีซัคคอรลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกริมินวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน หมายความว่ามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ผู้ทรงให้ยานพาหนะนี้เป็นความสะดวกแก่เราและเรานั้นจะไม่สามารถควบคุมมันได้และแท้จริงเราจะต้องกลับไปสู่พระเจ้าของเราอย่างแน่นอน ดูอาก่อนขึ้นยานพาหนะปูนปูนสัญญาปืนแจมน้องเรืองใจแน่วแน่วดูอาก่อนขึ้นแล้วนั่งตามแถวและดูอาต่อไปขอเชิญพบกับสุเราะห์อัลไลท์ของอุมมะน้อย 3/1 ได้แล้วค่ะ
ไปอยู่สุเราะห์อัลไลท์ โฟกัส
ขอด้วยนะ เชากัส ยาดิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรา
มาน้อย 3/1 จะมาแสดงความสามารถท่องจำสุเราะห์อัลไลท์สุเราะห์อัลไลท์เป็นสุเราะห์มักกียะห์มีทั้งหมด 21 อายะห์ความหมายโดยสรุปของสุเราะห์อัลไลท์สุเราะห์นี้ได้เปิดเผยการขวนขวายและการกระทำของมนุษย์กล่าวถึงการต่อสู้ดิ้นรนและการแข่งขันในชีวิตนี้แล้วบั้นปลายของเขาก็ไปสู่ความสุขหรือความทุกข์สุเราะห์นี้ได้เปิดเผยการขวนขวาย
ด้วยเวลากลางคืน
สาบานด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันได้ปกคลุมสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดและด้วยเวลากลางวันเมื่อมันฉายแสงออกให้ความสว่างแก่โลกทั้งมวลสุเราะห์นี้ได้ ในทางแห่งความสุข
และได้เตือนผู้ที่
ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติของพวกเขาโดยการเก็บรวบรวมมันโดยกล่าวว่ามันจะไม่อำนวยประโยชน์แก่พวกเขาเลยในวันกิยามะห์และได้ตักเตือนพวกเขาถึงเคล็ดลับของอัลเลาะห์ในการชี้แจงแก่พวกบ่าวของพระองค์
สุเราะห์นี้จบลงด้วยการกล่าวถึง
ตัวอย่างของมุมินที่ดีซึ่งบริจาคทรัพย์สมบัติของเขา ไปในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อขัดเกลาตัวเขาและปกป้องตัวเขาให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์ ต่อไปรับฟังได้แล้วค่ะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. فأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. أأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى فسيجنبها الأشقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. พระดำรัสของอัลลอฮ์ทรงเป็นสัตย์จริงเสมอ ต่อไปขอเชิญพบกับการแสดงของห้องเราได้แล้วค่ะ
มาชาอัลลอฮ์นะคะ กับดูอาที่เด็กๆได้นำอ่านให้รับฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นดูอาชีวิตประจำวันที่เด็กๆได้ใช้ที่โรงเรียนนะคะ ขออนุญาตอ่านรายชื่อน้องๆชั้นอนุบาล 3/1 ในระหว่างที่กำลังจัดการแสดงกันอยู่นะคะนักเรียนชายได้แก่เด็กชายวิทยาแสงมาเด็กชายสหันนิ่มอนงเด็กชายณัฐดนัยเจมะเด็กชายมาวินสังยาราเด็กชายชาวกัตไวยกูลเด็กชายธีรดลโซลีเด็กชายคุณัทมิตรศิลปินนะคะเด็กชายลุกมานยุโสบเด็กชายคุณพัฒน์สุวรรณเด็กชายธินกรวงเจริญเด็กชายอภิชาติสหมาเด็กชายอาชิระโตอิเด็กชายอับรอสมานวงศ์
ครับ
มุสลิมะได้แก่ค่ะเด็กหญิงเวลารอมณีนะคะเด็กหญิงวันทิวาบินหะซันเด็กหญิงไอรดาตรงสาลีเด็กหญิงเรนิตาสุปโกสังเด็กหญิงรัติชามินซันเด็กหญิงณัฐการมาลีเด็กหญิงลุลาแดงวิจิตรเด็กหญิงสสิตาทองคำเด็กหญิงไอชานิซาเด็กหญิงสุพิชาเด่นเด็กหญิงปริยนุชหวังกาเด็กหญิงพิมรพัฒน์แชขำเด็กหญิงอนันตานุชประเสริฐเด็กหญิงอิสริยาหยีแวยูโซะและเด็กหญิงไฮฟะวาหารักษ์นะคะนักเรียนสมาชิกทั้งหมด28คนด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูช่วยแจ้งด้วยนะคะการแสดงเป็นชุดสุดท้ายของศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนราชพัฒนามูลนิธิธรรมานุสรณ์ค่ะ
พร้อมนะครับจับตาดูให้ดีเลยนะครับจับตาดูให้ดีเป็นชุดไฮไลท์นะครับ บอกได้คำเดียวว่าอิคลาสโดดเด่นครับงานนี้ นี่อิคลาสใครเป็นไรครับใครเป็นไรเปล่าไม่มีนะโอเคนะครับ
เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา สูงทรงทรงเกรียงไกรขอถวายความจงรักภักดีเราน้อมพร้อมยอมพลีประกาศศักดิ์ศรีอิสลามยังแข็งแรงเรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชามุสลิมกระจายไปไกลประกาศเอาไว้บารมีแห่งเตาฮีดนิ้วชี้แสดงกรรมสิทธิ์ อันมาลิกเอกสิทธิ์ของพระองค์เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชาโอ ภูมิใจเชิดชูเอาไว้ เตาฮีด มีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน อาฮัด อาฮัด หนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้ เตาฮีด มีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน อาฮัด อาฮัด หนึ่งเดียวเดชา สูงส่งทรงเกรียงไกร ขอถวายความจงรักภักดี เราน้อมพร้อมยอมพลี ประกาศศักดิ์ศรีอิสลามอย่างแข็งแรง เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้ เตาฮีด มีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน อาฮัด อาฮัด หนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้ เตาฮีด มีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน อาฮัด อาฮัด หนึ่งเดียวเดชา
จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ Allah knows, Allah knows. หลักศรัทธาอะกีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไร Allah knows, Allah knows. พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบา หรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows, Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คน ทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. ก่อนที่เราทำอามัลทุกๆอย่าง บอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่ Allah knows. Allah knows. หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น Allah knows. Allah knows. พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบา หรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows. Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คน ทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows. Allah knows.
يا إلهي يا ربي، أنت يا رحمن يا عليم، في كل حال وفي العالمين، يا عليم، يا عليم.
มาชาอัลลอฮ์นะครับ กล่าวมาชาอัลลอฮ์ให้นักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ
ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอมาอัฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับ
มาชาอัลลอฮ์นะคะ
สุดยอดนะครับ ปิดท้ายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนะ
สวยงาม
very good
ปิดท้ายด้วยกับความรู้สึกฮึกเหิมกับอาฮัดนะคะ
นะครับ
แล้วก็สวยงามด้วยกับอัลลอฮ์โน
ใช่ครับ